เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ Blue Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ทีมนะครับ ที่จะฟาร์มนะ ในส่วนของราชันวิญญาณบิดเบี้ยวนะครับเมื่อวานมาลองทีมกันเนาะทำไปเนี่ยคะแนนไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถลงได้ถึง สาม ครั้งนะครับ วันนี้ผมลงไปในคะแนนล้านเก้านะก็เรียกว่าสามารถกดรับรางวัลได้เลยนะครับ ผมใช้มอนอะไรบ้างนะครับ ของมันยังไงนะครับ ต้องบอกว่าของผมเนี่ยก็ไม่ได้แน่นมากนะ เป็นของที่ใช้งานมาตั้งแต่อุ้ยไม่ได้เปลี่ยนมานานมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวไปรับก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ Blue Channel ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับใครที่ไม่มีเวลาเล่นเกมนะครับ ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับ อยากจัด rune เนาะก็สามารถใช้บริการที่เยนโลดักได้เลยนะครับ แอดไปของเราเนี่ยนะครับ ดูแล ไอ ดี อย่างดีนะครับ เหมือนเราเล่นเองเลยนะครับ ไอ ดี เติบโตแน่นอนนะครับผม ส่วนนะครับใครที่อยากเติมแพ็คราคาถูกก็ต้องนี่เลยครับผม Power Pay Powerful Payment นะครับ รับเติม Summoners War Seven Knights นะครับ และเกมอื่นๆอีกมากมายราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่านะครับผมปรับทีมยังไง แล้วก็ใช้อะไรบ้างนะครับในการฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราลองตีเลยเนาะ เราไม่ต้อง test โหมดแล้วนะ หรือใครอยากจะลอง test ก่อนก็ได้นะครับว่าวิ damage มันถึงหนึ่งล้านหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าในส่วนของรางวัลตรงเนี้ยนะครับ เราน่าจะต้องการกันทุกคนแหละ เพชรก็เยอะแล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ่อผลึกแก่นเวทด้วยนะครับ ทีมที่ผมใช้เนาะนะครับ ทีมแรกเนี่ยเรียกว่าทีมคลาสสิกสุดบ้านที่สุดแล้วนะครับ ก็จะมีกิฟฟอนแสงนะครับ ถ้า skill up ได้ตรงนี้ up ไปเลยนะครับ จะเพิ่ม damage ให้เราด้วยเนาะนะครับความเสียหายแล้วก็จำนวนฟื้น skill นะครับ ก็จะลดหนึ่งตานะครับ นี่ของที่ใส่ก็จะเป็น Extra Turn นะครับ หรือใครจะใส่เป็นโทสะนะครับเน้น crit dam หนักๆก็ได้นะครับ เห็นไหม rune ผมเนี่ยยังแบบไม่ได้สวยมากเลยนะ ยังไม่ได้จัดแบบ คือน่าจะหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยว patch ใหม่มาเนี่ยเดี๋ยวต้องหาเวลาจัด rune แล้วแหละนะครับ อ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นน้องฮาร์ปี้นะฮะฮาร์ปี้ลมนะครับ เอาไว้เปิดเกราะนะครับ ใส่เป็นสามไฟเนาะ boost damage ให้ทีมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ลง golem เลยนะ artifact ก็ใส่ไว้นะครับ ให้มีเลือดแค่นั้นเอง ต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของอีฟิตมืดนะครับทำ damage ได้ด้วย แล้วก็สามารถล้าง debuff ให้เพื่อนได้นะครับ นี่ของก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ artifact นะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของลุงเถื่อนนะครับ ลุงเถื่อนเนี่ยถ้าเกิดใครสามไฟนะครับ แล้ว crit rate มันได้ก็ทำไปเลย ของผม crit rate มันไม่ได้ไง ผมเลยใส่เป็น cri มาคู่หนึ่งนะครับ เพื่อเอา crit rate อีก สิบสองเปอร์นะครับ ให้ cri เนี่ยมันได้ขึ้นมาเยอะนิดนึงนะครับ แปดสิบห้า ได้ยิ่งดีนะสำหรับ crit rate หรือใกล้ร้อยที่สุดนะครับ อ่า artifact ผมก็ใส่เป็น attack นะครับ ก็เพิ่ม damage ขึ้นไปอีก ต่อมาก็จะเป็นแส้ไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเคยใช้ลงสามหัวนะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะปลดประจำการแต่ว่า rune ก็ยังอยู่นะครับ ก็เลยหยิบมาใส่ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่เป็นเอ่อโทสะนะครับ หรือพิฆาตก็ได้นะนะครับ แล้วคู่ใส่คู่กระดาบก็ได้นะครับผม อันนี้คือทีมที่หนึ่งเนาะ ทีมที่สองเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะไม่มีริวไฟ แต่ริวไฟข้อดีของมันมีตีสวนด้วยนะครับ แล้วก็มีรีดที่เป็น Attack สามสิบสามเปอร์นะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยอาจจะต้องเป็นอีฟิตแสงนะครับ ใส่ damage แทนนะครับเนาะมาทำ damage แล้วก็อีฟิตเนี่ยข้อดีสามารถขโมย buff ได้ด้วยนะนะครับ buff ฟ้าของฝั่งตรงข้ามเนาะก็คือบอสนั่นเองนะครับ อินูน้ำถ้าสามไฟไหวก็ใส่สามไฟไปเลยนะครับ def เนี่ยสองสามแปดหนึ่งนะเพื่อนๆนะขั้นต่ำนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็มีอินุไฟนะครับอินุไฟเนี่ยเลือดอาจจะเยอะนิดนึงก็ได้นะเพราะว่าผมลองแล้วเนี่ยนะครับมันตายด้วยนะฉะนั้นเนี่ยอาจจะลด cri rate ไปเพิ่มเลือดก็ได้นะครับเนี่ยเลือดสักประมาณ อินุมืดกำลังดีครับผมนะเลือดประมาณสักหมื่นหนึ่งนะครับนี่ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นตัว damage ทั่วๆไปเนาะส่วนแวมมืดนะครับอันนี้ใครจะใส่เป็น speed ก็ได้หรือใส่เป็น attack ก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้มี cri rate ด้วยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนช่องนี้เป็น speed ซิเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับ speed cri rate นี่นะฮะ cri เพิ่มขึ้นแต่ว่า attack ลดไปสี่ร้อยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะได้ speed ที่เร็วขึ้นนะครับส่วนแฟกนี่ยังเขียวอยู่เลยนะทุกคนนะ แล้วก็อินุนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเพิ่มในส่วนของ เลือดก็ได้นะเดี๋ยวผมลองดูซิมีเลือดสวยๆไหม เดี๋ยวใส่ เอช พี แล้วก็ attack ไปนะครับ อ่ะเม็ดนี้ก็พอน่าจะได้อยู่เนาะแต่ว่า speed หายก็ไม่เป็นไรครับหลักๆเอามาลากเพื่อนนะนี่ครับก็จะได้เรียกว่าถึกขึ้นมานิดนึงนะลด damage จะถึกขึ้นนะครับส่วนทีมสามนะครับทีมสามเนี่ยผมก็ใช้เป็นส่วนใหญ่เป็นมอนธาตุไฟเนาะ ใส่เป็นดูดเลือดนะครับตัวนี้ นะฮะทำ cri rate แก้ร้อยให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ต้อง heal เมื่อวานลองไม่มี heal มานี่บอกเลยไม่ไหวแตกนะครับอ่ะ ก็เป็นโทเทมลมนะครับตัวนี้น่าจะมีกันทุกคนนะแล้วก็โพล่าไฟครับผมนะโพล่าไฟนะครับ ใครไม่มีก็อาจจะใส่ damage ไฟตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโอเดนไฟนะครับ อีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็จะมี จักไฟนะครับเอามาเปิดเกาะถ้า cri dam ได้ก็ดีครับอ่ามันจะทำให้ เรียกว่าแรงกว่านี้นะครับอ่าลองดู lead นะเพื่อนๆนะ lead ใครดีสุดนะครับลองดูแล้วก็น่าจะเป็น lead เอช พี ตัวนี้แหละดีสุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดู damage กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับทีมนี้นะครับทีมที่ เอามาฟาร์มนะครับก็บอกเลยว่า ดีอยู่นะนะครับดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย damage นี่ประมาณล้านเก้าเลยทุกคนนะอืม ถ้าใครที่ของดีกว่าผมเนี่ยผมคิดว่าสองล้านเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ <laughs> นะครับแต่หลายๆคนเนี่ยน่าจะไป rank บนๆแบบไปไกลแล้วนะ ลองตีดูครับนี่นะครับก็จะมี turn ด้วยนะนะครับว่าเราใช้ไปกี่ turn นะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ทำ damage เนี่ย อาจจะต้องรีบทำ damage นิดนึงนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าต้องมี heal นะครับ อย่าง อันนี้ก็จะมีในส่วนของอีฟิตมืดที่ช่วยล้าง buff ได้แล้วก็มีกิฟฟอนแสงที่สามารถตีท่าธรรมดาแล้วมันช่วย heal ได้ครับผม เนี่ยอีกสามสิบหก turn นะครับ wave แรกๆเนี่ยเลือดมอนจะไม่เยอะมากนะครับก็นูนไปเยอะช่วงท้ายๆช่วงหลังๆนะครับ เรียกว่าโอ้โหเพียบเลยนะ นี่ครับผมนี่มีเกาะแตกเห็นไหมมีพอฟิตมืดเป็น damage นะช่วยได้เยอะเลยนะครับอย่างนั้นเนี่ยใครที่เคยแบบว่าเล่นอีฟิตมืดสมัยก่อนนะเรียกสมัยก่อนแล้วกันนะตอนฟาร์ม golem เนี่ยก็สามารถเอาอีฟิตมืดมาใส่ทีมไว้ได้นะครับ นี่ตอนนี้เราได้แสนหนึ่งแล้วเพื่อนๆนะนี่ครับเปิดเกาะแตกแล้วโหแล้ว คือต้องบอกว่าเปิดเกาะแตกดีมากนะสำหรับฮาร์ปี้ลมนะครับฮาร์ปี้ลมเนี่ยคือมีท่า skill เปิดเกาะแตกทั้งสามท่าเลยนะครับ ช่วยเราได้เยอะเลย ครับลุงเถื่อนปลา buff ดาบด้วย buff speed ด้วยครับผม แล้วอีฟิตมืดนะก็มีตีแรงทำ speed ด้วยนะ อันนี้ใครมีมอนผมคิดว่าน่าจะทำตามได้นะ rune ผมไม่ได้โหดเลยครับ rune กาแฟผมนี่ยัง ยังเรียกว่าอยู่แบบผู้เล่นทั่วๆไปอะเออไม่ได้แบบไม่ได้แบบผู้เล่นแบบดาวแดงโหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ลอกได้ทุกคนนะดูได้นะดูตามได้เลยนะครับ อันไหนที่ เอ่อดูไม่ทันก็อาจจะพอนิดนึงนะเพราะว่ามอนมาหลายตัวแล้วมอนมาสิบห้าตัวผมก็เลยแบบรีบเปิดแต่ละเม็ดให้ดูนะครับแต่หลักๆผมคิดว่า ดูเป็นแนวทางนะว่าแต่ละเม็ดผมใส่อะไรนะครับส่วนออฟลองอะไรพวกนี้มันสามารถประกอบได้อยู่แล้วเนาะเอา stat รวมให้มันใกล้ที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะใครอยากให้ผมทำนะครับการจัดเซตมอนโดยใช้เครื่องมือการจัด rune ที่ง่ายที่สุดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมมาทำเพิ่มให้นะครับผม นี่ครับรอบนี้ผมทำคะแนนไป สามแสนสามหมื่น นะครับอ่ะเนาะ สำหรับ wave แรกไป wave ที่สองครับผม wave ที่สองนี่บอกเลยว่าพี่ริวแล้วนี่นะครับตีสวนตีสวนแบบโหดร้ายมากนี่อันนี้ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนเอา buff ออกมาก่อนนะครับเพิ่ม speed แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้กับ อินุไฟหน่อยอินุไฟผมเนี่ยนะครับเลือดน้อยไปหน่อยช่วงนี้นะครับใน Dimension นะก็คือหลุมมิตินั่นแหละนะครับเขามีการปรับแล้วนะใครที่อยากจะฟาร์มนะครับขั้นสองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งคุณสามารถอัพ สามารถฟาร์มนะครับขั้นสองเนี่ยนะครับจากมอนธรรมดาเป็นมอนขั้นสองได้ประมาณเจ็ดตัวเลยนะ ฉะนั้นนี่ใครที่แบบไม่รู้จะทำอะไรนะครับอาจจะอัพนะ skill อินุมืดอินุไฟสุดรักของคุณนะครับด้วยการที่ฟาร์ม ขั้นสองก็ได้นะนะครับจี้มันเร็วมากๆเนาะนะครับหรือใครจะไปลงหา rune หาหินก็ได้นะครับผมก็เรียกว่าน่าฟาร์มมากขึ้น จากเมื่อก่อนนะครับจี้สองชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เด้งมาเหลือสิบห้านาทีอ่ะคิดดูสิสองชั่วโมงได้หนึ่งจี้ตอนนี้เหลือสิบห้านาทีทุกคนนะครับ เอาละฮะ อันนี้เหลืออีกสามสิบเอ็ด turn ครับแวมมืดผมจะรอดไหมเนี่ย แวมมืดมี buff ดาบนะครับแล้วก็ buff เลือดเนาะ การที่ทำเป็น crit damage นะครับทำให้มันสามารถวิดเลือดคืนได้ค่อนข้างง่ายนะครับมันจะดีกว่าสาย เอช พี หรือสาย Defense หรือสาย Attack ธรรมดาทั่วไปนะครับฉะนั้นถ้าเขามี buff เมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่า วิดเลือดคืนได้แน่นอนแต่นะครับข้อเสียก็คืออาจจะวน skill ไม่ทัน นะครับฉะนั้นเนี่ย ใครที่กลัววน skill ไม่ทันนะครับก็ใส่ไปในกระ turn ก็ได้แต่ถ้าอัพ skill นะส่วนใหญ่เกมแจกมาให้รอบนั้นเนี่ยคืออัพ skill มาแล้วนะครับก็เรียกว่า น่าจะทันแหละเพราะใช้สามได้ได้ใช้ skill สองต่อนะครับ ก็คือใช้ท่าสามได้เสร็จปุ๊บเราจะใช้ skill ได้ต่อเลยอินุผมไปแล้วหนึ่งตัว อินุไปแล้วรอบนี้ <laughs> อุตส่าห์บอกอินุมืดเลือดเยอะนะครับ ไปให้เหลือสิบเจ็ด turn ครับผมพี่ริวเราน่าจะแบกไหวอยู่นะครับแล้วก็จะมีอินุนะครับอินุในการช่วยด้วยนะอินุ อินุในส่วนของธาตุ น้ำนะครับอินุน้ำก็ยังถึกนะเอาไว้เปิดเกาะนะครับให้ริวต่อยครับหลักๆ damage เราจะอยู่ที่ริวครับแล้วก็อินุมืดแต่อินุมืดเราไปแล้วทุกคน นี่ครับอีกสิบ turn นะไหวไหม อันนี้ของใครนะครับลอง auto ดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวเนี่ยลอง สับเปลี่ยนมอนได้นะหรือว่าสับเปลี่ยน rune ให้มันยืนไหวนะครับอืมอาจจะลด damage นะแต่ว่าเพิ่มความถึกนิดนึงนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ามอนเราอยู่ครบเนี่ยนะครับก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงวันนี้อีกเนี่ยของผมตอนนี้แปดแสนครับ turn ที่หกละ เหลือหก turn นะครับ นี่ อีกห้า turn ครับผมน่าจะได้อยู่นะนะครับแต่ damage มันก็จะเบาลงไปเยอะนะครับเพราะว่าเกาะแตกหายไปแล้วก็มอนหายไปถึงสองตัวด้วยกันสามตัวสิเพื่อนๆอีนุกไปแล้วสามตัวครับ นี่ก็ยืนต่อยไปเฉยๆนะแล้วบอสบอสมี buff ดาบนะครับอันนี้ก็ตีเราแรงด้วยถ้าเกิดของใครนะครับที่รู้สึกว่าพี่ผมไม่มีริวไฟนะครับอีฟิตแสงช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าอีฟิตแสงเนี่ยมันสามารถตีขโมย buff ได้ด้วยนะครับตีขโมย buff ให้เพื่อนนะเราจะ ไม่ต้องโดน buff damage แรงๆแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ เน้นตีนะฮะเน้นตี damage จากริวไฟนะครับก็ทำคะแนนไปอยู่ที่แปดแสนสี่อยู่นะทุกคนนะ นี่ครับนี่แล้วก็หมด turn นะครับไป เราไปดูกันอีกทีมหนึ่งครับทีมที่สามนะครับ ไปทีมนี้ก็ damage นะครับ damage หลักสองตัวจากโอดินนะจริงๆมีสามแหละนะครับมีสามตัวมีตัวเปิดเกาะตัวหนึ่งแล้วก็นี่ครับ มีแอด แอตตาด้วยนะครับธาตุไฟนะ หรือว่าสาวน้อยเวทมนต์ธาตุไฟนี่โอดินครับผม นี่เปิดเกาะครับแล้วก็โพล่ายังไม่ได้ยิงเลยทุกคนโพล่าผมน่าจะช้าไปหน่อยหรือเปล่า อาจจะต้องปรับ speed ขึ้นมาเนี่ยจริงๆโพล่าผมใช้แค่ลงใน สามหัวนะครับกับฟาร์ม artifact เองนะครับนี่ปึ้งเข้าไปครับเรียบร้อยหนึ่งล้านแล้วตอนนี้นะครับ นะ คิดว่าเนาะนะครับขั้นต่ำอ่ะเราฟาร์มกันแค่หนึ่งล้านนะเราก็ได้ของแล้วนะแต่ใครที่อยากดันแรงสูงเนี่ยก็อาจจะต้องปรับมอนนะครับปรับ rune ให้มัน damage เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผมน่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ครับตอนนี้ผมล้านสองไปแล้วครับโอ้ย เนี่ยทีมหลักอ่ะทีมหลักคือทีมทีมที่สามเนี่ยเป็นทีมที่ boost damage เลยนะครับเมื่อวานเรา boost ได้น้อยเนาะเพราะว่า เพราะทีมสามเราเนี่ยนะไม่ได้ใส่ตัว heal มาเออเนี่ยผมก็ คิดว่ามันจะไหวสรุปว่าทีมสามนั่นคือต้องเป็นทีมที่เรียกว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับ นี่ล้านสี่ไปแล้วครับเพื่อนๆถ้าไม่มีโพล่าไฟอาจจะต้องใส่เป็น damage ตัวอื่นแทนนะครับเนาะ แต่หลายคนน่าจะน่าจะพอมีนะจากกิจกรรมต่างๆที่เขามีให้เลือกมอนนะครับไม่รู้ได้เลือกกันหรือเปล่า นะครับมันเป็นธาตุไฟอะนะครับโพล่าไฟมันเป็นตัวตีบอสที่ค่อนข้างดีมากนะครับตัวไหนที่มันเป็นแบบ ตัวที่ต้องการ damage ตีบอสอะนะครับโพล่าไฟโอดินไฟนะบอกเลยว่าของดีครับผม แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับใส่ตัวอื่นแทนก็ได้อาจจะใส่เป็นริวไฟใส่เป็น อ่าชื่อริวว่าเคนไฟเนาะนะครับตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถแลกได้ร้านค้าเหรียญได้นะครับนี่ แต่ส่วน damage นะครับบางทีมันจะมีในเรื่องของอัตราที่ยิง cri บ้างไม่ได้ cri บ้างเนาะนะครับเพราะ cri เราก็ไม่ได้ร้อยทุกตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหรือบางตาเนี่ยก็อาจจะไม่แตกนะครับอาจจะยิง damage ได้ที่ไม่ดีเท่าไหร่ ก็คิดว่า อาจจะมีแกว่งๆบ้างเล็กน้อยนะล้านแปดล้านเก้าสองล้านนะผมว่าอยู่ประมาณเนี่ยครับนี่ของผมก็อีกสี่ turn นะครับ นี่ล้านแปดอีกสอง turn น่าจะถึงไหม เออนะฮะก็ใกล้ๆกับรอบที่แล้วนะครับก็ไม่ห่างกันมาก นี่ครับรอบนี้ได้มาล้านแปดเพื่อนๆนะนะครับเพราะว่า wave สองมันตายไปด้วยไงนะครับมันทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยเนาะนะครับผม เรียบร้อยครับผมนะล้านแปดนะครับ แต่ว่าเวลาเราเล่นเนาะเขาก็จะเอาสกอร์ที่ดีที่สุดนะครับเราสามารถลงแล้วก็ไปทำคะแนนได้อาจจะแบบเหลือรอบนึงอาจจะไปลอง test mode หาทีมที่ดีกว่านี้ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยล้านเก้าก็โอเคแล้วนะนะครับ rank เนี่ยถึงสามแดงเลยสองสองนะครับนี่ก็จะเป็นอันดับนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเวลสามสิบแปดเหรอครับพี่แกซัดไปเจ็ดล้านเลยเหรออันนี้คือจริงไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือจริงไหมเนี่ย เออนะฮะอันนี้ก็แปลกๆอยู่นะผมมาล้านเก้านะครับหลายคนอาจจะล้านแปดบางคนอาจจะเพิ่งเพิ่งเริ่มตีไงยังไม่ได้ตีนะครับดันมันเพิ่งมาเดี๋ยวคิดว่า น่าจะมีข้อมูลการทำของกันสักพักหนึ่งนะครับนี่แล้วก็อันดับเนาะนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมจบที่สามแดงนะครับตรงเนี้ยผมก็จะได้ของประมาณนี้เลยแต่ว่าผมหวังว่าเนี่ยอ่ะผมอันนี้ก็พอแล้วเนี่ยสักสามก้อนเก้าก้อนแล้วก็สามสิบนะครับ สูงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทำทีมคือเรื่องของ rune เรื่องของอะไรพวกนี้มันมีผลค่อนข้างเยอะเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ